ผมจะมาฝึก ทำ PIVOT นะครับผมหรือว่า PIVOT หรือ PIVOT ขาที่เป็นขานำนะครับเหยียบอยู่ที่ฝั่ง nose
Longkhongว่าซ่าน
สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับไม่ได้เจอกันมา1 เดือนเต็มแล้วนะครับกับช่อง Longkhongว่าซ่านนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับตื่นเช้าเป็นวันแรกในรอบหลายปีนะครับปกติตื่นมาก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับแต่วันนี้ก็พิเศษพิเศษหน่อยนะครับว่า อยากมาสัมผัสอากาศช่วงเช้าหลังจากไม่ได้ออกมานอกบ้านก็หลายปีแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราดูกันว่าวันนี้จะมาฝึกท่าอะไรให้ทุกคนดูในรายการ Longkhongว่าซ่าน
Longkhongว่าซ่าน
ช่วงพิเศษนี้เป็นช่วงจะไปก๊อปเขาดีไหม longboard trick tip ไม่ใช่นะมีคนทำแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นลองของลองล้มแล้วกันนะฮะอะไรดีวะ ชื่อไม่รู้ว่าผมจะตั้งชื่อช่วงพิเศษนี้ว่าอะไรดีเป็นช่วงฝึกฝนตัวเองนะครับให้ กล้าเล่นกล้าทำอะไรเช่นเดี๋ยวจะมาฝึก ทำ PIVOT นะครับผมหรือว่า PIVOT หรือ PIVOT สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะฝึกสำเร็จหรือเปล่าจะลองดูว่าจะทำได้ไหมนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยคนหนึ่งเขาจะเตะให้ลอยกันแล้วก็คุมท่า control ได้ใช่ไหม แต่ผมไม่ได้ control board เก่งขนาดนั้นครับเพิ่งเล่นได้ไม่ถึง2 สัปดาห์นะครับเอาจริงๆรวมเวลาเล่นจริงๆแค่3 วันเองเพราะว่าฝนตกทุกวันเลย แล้วก็ทำงานประจำอยู่ด้วยช่วงนี้เนาะแต่ก็จะลองดูว่าวันนี้จะได้ผลหรือเปล่ากับช่วง ลองของเบิงดู <laughs> เกลียดชื่อตัวนี้มากเลยเดี๋ยวพาไปดูสำรวจบรรยากาศกับวิวทิวทัศน์ทะเลก่อนแล้วกันนะครับผม
Longkhongว่าซ่าน
วันนี้จะมาสอนท่า PIVOT นะครับผมหรือว่า PIVOT นะครับในส่วนของท่า PIVOT เนี่ยเดี๋ยวให้ดูต้นคลิปว่าจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นหัวทิ่มขมำประมาณนั้นเพราะผมก็เพิ่งฝึกมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการฝึกพื้นฐานกันก่อนเลยนะครับก็สำหรับท่า PIVOT เนี่ยมันก็จะเป็นการที่เราเนี่ยกลับด้านไปอีกฝั่งหนึ่งจากที่เรามาทางขวาใช่ไหมเราจะกลับด้านมาเป็นฝั่งตรงข้ามมาเป็นด้านหลังอย่างนี้แต่ถ้าคุณเป็นฝั่งซ้าย คุณก็จะหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งนี้ นะครับนี่จะเป็นท่า PIVOT นะครับ ส่วนวิธีการยืนบนบอร์ดก็ไม่มีอะไรมากก็หลักๆแล้วก็คือเราเล่นไปปกตินะครับ เล่นไปถ่ายไปปกติพอถึงช่วงหนึ่ง เราแค่ขยับตัวเองให้มาอยู่ด้านหน้า ขาที่เป็นขานำนะครับเหยียบอยู่ที่ฝั่ง nose ไม่ต้องเหยียบเต็มมากหรือว่าเหยียบริมมากนะเหยียบกลางๆพอดีพอดี นะครับส่วนขาตามหรือขาหลังเนี่ย เราจะไว้แถวๆกลางๆบอร์ดเพื่อเป็นการคุมน้ำหนักบอร์ดนะครับไปกดส่วนวิธีการไปเนี่ยวิธีง่ายคือจะเป็นอย่างนี้ครับเราจะตบบอร์ดเนี่ยด้วยการใช้แรงเหวี่ยงจากตัว นะครับแรงเหวี่ยงจากตัวในการ บิดฝั่งเปลี่ยนฝั่งมันเราจะไม่ยกบอร์ดแล้วค่อยหมุน นะอันนี้มันจะอันตรายเกินไปสำหรับคนฝึกใหม่นะครับอย่างเช่นผมเป็นต้น เนาะอันนี้ก็ได้มาจากความรู้มาจากช่องเดิมนะครับ Longboard on my way ผมขึ้นมาให้เหมือนเดิมแล้วกันนะขอบคุณสำหรับความรู้ด้วยแล้วกัน นะครับทีนี้วิธีการคือจะเป็นอย่างนี้เราจะไม่ตบบอร์ดให้ลอยอย่างนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนทางเราจะแค่บิดตัวเพื่อให้มันยกนิดเดียวนะครับผมแล้วเราจะสะบัดตัวให้มันมาอีกฝั่งหนึ่งปึ๊บเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยมันจะเลียดมาอย่างนี้ มันจะไม่ยกกระดกมันจะไม่ลอยประมาณนี้เนาะสำหรับ วิธีการทำท่า PIVOT นะแบบง่ายๆไม่ต้องยกบอร์ดก็ทำได้นะครับส่วนวิธีการฝึกนะครับทุกครั้งที่ฝึก PIVOT นะครับเราจะฝึกอยู่กับที่ไม่ได้เพราะมันจะอันตรายมากนะครับผมลองแล้วนะครับมันจะหมุนยกแล้วก็หมุนแล้วก็มีโอกาสที่บางทีล้อมันเบรกอัตโนมัติเนี่ยเราจะหน้าทิ่มนะครับหัวแตกหรือว่าศอกแตกอะไรอย่างนี้ได้หรืออาจจะแขนหักได้ยิ่งตัวคนใหญ่นะครับหัวจะแขนหักได้เนาะแต่ทีเนี้ยวิธีการของเราคือเราจะเป็นการสไลด์บอร์ด นะสไลด์บอร์ดแทนที่จะยกบอร์ดมา เราใช้ตัวช่วงบนนะครับผม บิด ผมขวานำเนาะผมก็จะบิดไปทางซ้ายก่อน เพื่อให้เสริมแรงเหวี่ยงนะครับก่อนจะเหวี่ยงตัวมาทางขวา พอเหวี่ยงตัวทางขวาปุ๊บ ผมจะค่อยเหวี่ยง สะบัดเอวกับหัวเข่าเนี่ยตามมาทีหลัง นะครับมันจะเป็นรูปแบบนี้ ปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็คือ ตัวบนไปก่อนช่วงล่างค่อยตามไป นะแรกๆจะฝึกกางแขนช่วยก็ได้นะเพื่อเป็นการเสริมแรงเหวี่ยงนะแล้วก็คุม balance ในการยืนบอร์ดนะครับจะเป็นประมาณนี้ บิดปึ๊บ แค่นี้เอง นะครับมันจะไม่ยากเท่ากับการตบบอร์ดขึ้นแล้วเหวี่ยง นะครับอย่างนี้อันตรายเกินไปสำหรับมือใหม่อย่างเช่นผมเป็นต้น ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวิธีการฝึก PIVOT เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ
Longkhongว่าซ่าน
หวังว่าในกล้องจะเห็นรอบที่ทำได้นะครับส่วนรอบที่ทำไม่ได้ก็ดูไปแล้วกันนะครับมันจะเป็นการผิดพลาดที่ผมบอกก็คือถ้าเรายกบอร์ดให้มันลอย นะมันจะล้มแบบเมื่อกี้แต่ถ้าเราลากถูกวิธีเนี่ยมันจะไปได้แบบรอบแรกเลยที่ไป นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับท่า PIVOT นะครับข้อควรระวังสำหรับคนฝึกใหม่ก็แนะนำให้มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับถ้าเราไปดูท่า safe นะให้มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับให้มีหมวกก็ได้สนับเข่าสนับศอกถุงมือนะครับหรือข้อควรระวังก็คือพอมีคนที่ชำนาญการนะครับหรือว่ามืออาชีพหรือคนที่เล่นเป็นหรือคนที่ safe เป็นนะครับรวมถึงมีคนอยู่ข้างๆเวลาฝึกบาดเจ็บขึ้นมาจะได้ไปโรงพยาบาลทันท่วงทีนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Longkhongว่าซ่านด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับรองเท้าดีๆนะครับนี่ แต่ว่ามันยังใหม่อยู่นะ มันต้องไป run-in ก่อนนะ เราต้องให้มันลื่นกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับรองเท้ายังใหม่อยู่นะเพิ่งได้เมื่อเช้าเลยนะขอบคุณ Go City ด้วยแล้วกันนะสำหรับรองเท้าเตะสเก็ตแบบนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปเต็มๆให้ดูแล้วกันสำหรับรองเท้าของ Go City นะครับรุ่น Era แล้วกันนะจ๊ะ Era เด้อนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณนะครับผมเสื้อสเวตเตอร์สวยจาก IG Leon Non Life Shop นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้แล้วกันนะอย่าลืมไปกดติดตามด้วยทาง IG ของทางช่องทางเสื้อสเวตเตอร์นะฮะ Leon Non Life Shop แล้วก็สั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada นะครับสำหรับ Go City Era นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Longkhongว่าซ่านด้วยแล้วกันนะจ๊ะรวมถึง IG นะครับ Shot in Time นะผมขึ้นให้แล้วกันนะจ๊ะลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่ EP หน้านะฮะเราจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คนดูกับช่วง ลองเวิงดู เหนื่อย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Longkhongว่าซ่าน